นี่ครับ เยาวราชครับ สายเหลืองครับ ดูตั้งครับ ขนปักคลื่นครับ หลุมมะข้าวครับ เดือยกำลัง แล้วข้าวโพดกำลังเข้า7 เดือนครับ หางไก่กำลังออกนิดเดียวครับ นี่ครับ สายเหลืองครับ ใครสนใจที่จะเอาไปทำสายครับ หรือต่อก็ได้ครับ นี่ครับ เยาวราชครับ เนื่องจากเขาเหลือง เหมือนทองครับผมก็เลยเรียกเขาว่าเยาวราชครับ ดูตั้งครับ ดูขนประคลื่น ครับ หลุมมะข้าว ใครที่สนใจเอาไปทำสายเหลืองครับ หรือเอาไปต่อแล้วแต่ครับ ไก่อยู่สุรินทร์ครับ15ใบแดงครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ 0611131406 ครับ เยาวราชครับสายเหลืองครับ